ส่วนม์นครั้งที่22ของของขเจ้าชื่อนางสาวสวนยาคุณภาทีขอถวายเสียงสวดสัทยายสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและจริยาบูชาแด่ครูพระอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของขาพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่จอในอาาัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างตอ่อเนื่องด้วยเถิ บทที่หนึ่งบทชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเคสุอัตตะลักขันตุเทวดาสัตธมัมมุนิราชสสะสุนันตุสักขโมคทางสักเคกาเมจรูเปคิริสักขาลาตะเถจันตลิเควิมาเีทีเปละเถจักามีตะรูวะน,นัคานีเกหาวัตถุมีเขตเตภุมาจยันตุเทวาชะละัทธาวิสเมยกขาคันทัพนาคา ติดทานตาสันติเกยังมุนิวราชนังสาธาโวตเมสุนันตุธรรมสวาคนารโออายัมพันตาธรรมสวนาการโออายัมพันตาธรรมสวนาการโออายัมพันตาบทที่สองบทบูชาพระตันตาอิมินาสกาลีนะตังอาภิปูชยามะอิมินาสกาลีนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาลีนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกับพระรัตนตรัยอรหังสมาสุปโตภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวา,าวกาโตภควตาธโมธมัม,มังนัมสามิสุปฏิปันโนภควตวสาวกสังโฆสังฆนัมามิ บทที่สี่บทสวดนมำมการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตราตูสมมาสุปัะสะนโมตัสสะภะคะวะโตราตูสมมาสุปัะสะนโมตัสสะภะคะวะโตราตูสมมาสุปัะสะบทที่ห้าบทสวดไตสรณคมนปถาพุทธังสารนังขจามิทำมังสารนังขจามิสังฆังสารนังขจามิทุติยามปีพุทธังสารนังขจามิทุติยามปีทำมังสารนังขจามิ ตาติยามปีสังฆ so ังสารนังคจามิตาติยามปีพุทธังสารนังคจามิตาติยามปีธรรมังสารนังคจามิตาติยามปีสังฆังสารนังคจามิบทที่หกบทสวดสัจจะกิริยาคาถานาถิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญญง ัมโมเมสรารนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสตุเมหโณตุสพัพพทานาถิเมสรารนังอัญยังสังโฆเมสรารนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมหโณตุสพัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสตังเอกังสมะยังพระควาสาเกสุวิหารติกาภิละวัตุสมิงมหวาวเน มหาเตหิพิคูสังคีณาสิตะสัตถิงปัญจมาเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหีจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะพิคุสังคันจะอัตโคจตุนังสุทาวสกัยะอิกานังเทวานังเอตะท้าโหสิอัคยังโขภควาสักเกสุยานติกาปิละวัตุสมิงมหาวันีมหาตา พิสุสังเคนะสิตตทิงปัจจมาเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัาสหิจาโลกัตถะตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปปติตาหุติภะคะวันตังทัศนายาพิคุสังคันจะยานุนะมายัมปีเยนะภะคะวาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวะภะคะวาโตสันติเกปาเจกคขาถาภายัสปัสเยามติ อัตโกตาเทวตาเสยยาธาปีนามะภาละวาปุริโสสัมมัตชิตังวาภาหังภาษาเลียภาษาลิตังวาภาหังสามิเชยยไอเอวะวิวะสุทธาวะเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุรโตปตุลาหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิเทวาเทวตาเทตวาเอกมันตังอัดทังสุ เอกามันตังจิทาโคเอกาเทวตาพระคารโตสันติเกออิมังฆาถังอภภาษีมหาสมมโยปวานนสมิงเทวกายาสมาคตาอักตัมหะอิมังธรรมสมยางทักิตายะวะอปาราชิตาสังคันติอตโคอปาราเทวตาพระวโตพระควโตสันติเกออิมังฆาถังอภาสิตัตตะลาพิคาโฮสมาธา หังสูตจิตตังอัตโนอุชุกมากรังสูสารถิวะเนตานิฆะเหตวาอิทธาิยานิลักขันติปันทิตาติอัตถโขปาราเทวตาพระครวตสันติเกอิมังข่าทางอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังคินทารีคังโอหัดจะมะเมชาเตจรันติสทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตถโข อปาลาเทวตาพระคารวัตโตสันติเกอีมังคาถังอภัสรีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุษย์เทหังเทวกายังปานิป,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 ปุปปาิปลเลสันติติอัทโกภควาภิกขุอันอมันเตนสิเยปุเยนะภิกขเวทสัสสุโลโลกาทาตูสุ เทวตาสันนิปาติตาุนติตถาคตังคัสนายาภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอเฮสุงอติตามัทนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาออเฮสุงเซยะทาปิไม่หังเอตาะหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคาตมัทนาง อาหารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัป,ปิพระควันตานางังเอตตาปรมายวะเทวตาสนิปติตาพระวิสันติเสยยะธาปิไม่หังเอตระหิอาจิคิสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิกิตตยิสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิเทเทเทสิสามิพิกเว เทวกายานางนามณิตังสุนาธาสาตุกังมณิสิการธาภาสิสามิติเอวัมพันติเตมพันติติพันเตติโผเตภิกขุภควันโตปัจจโสสูงภควาเอตาทาวโจทาวจาสิโลขมานุสสะกัสสมิมิสิโลขมานะ โนกัสามิยะธาภูมาตัทสิตาเยสิตากิลิขะพลังปัญิตตาสัมหิตาปุุสีสสวะสลีนาสมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนาสาสุทธาวิปัสสันิมะรานาวิลาปโยปัญจตเตยตาวาวันีกัปิลวะทวีตโตอมันตย,ยิสัตถาสาวกีศาสนาเตเท,ท,ทวกายาอภิกันตา เทวิชนาธาภิกขวเตจะอัปปาปามะคารุงสุตวาพุทธัสสะศาสนาเตสัมปาตุระหูญาณังอมนุสาวอมนุสานะนาทัศนังอปากีสตตมัทธคุงสตมัทธคุงสหสังอธาสัตตังเอกาสานังอมนุสานังมัทะสุงอปากีนันตมัทธสุง ทิสาสภาผู้สาธอหงตันจาัพังอภิญญาญาวิวากิตวานะจากุมาตโตอมัตยิสัทธาสาวกีศาสเนะเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานตาภิกขะวเยโอหังกิตายิสามิคิริหิอนุปปุพะโสตัสหาวโสตสตสัตสหสาวยขา อุมากับปิละวัธวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโมโนมทัมนาพิกษามุงิกุนังสวติงวานังชาสักขาสามเห็ตาแยกขานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโมโมทัมนาพิกษามุงิกุนังสวติงวานังสัตตาคิลัยติสหัสสายักขานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโน โมทมานาภิกามุงิกุนังโสติงวนังอิจเตสโสศคาสสงหาสายะขาตานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงิกุนังโสติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานาณาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุณางสติงวะนังกลุมพิโรราชคีโก เวปุสลาสานิเวสนังพิโยนังสตะสหสังยักขานังปยุรุปัสตตภูมภูมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวานังปุริมอุริมันจาที่สังราชาทาตละโตภาษาสติคันทภาพานังอธิปติมหาราชายัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะโหอินมานามาปะลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมุทามนาพิกามงพิกุณังสวติวะนังท่าคีนันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสะสติกุมกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโหอินทันมาณาอินทันนามา เอ็นที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกขะมุงภิกุนังโสติงวานังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปะขุภสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสภาโวอินทนานามะมหพลาอินที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกขะมุงภิกุนังโสติงวานังอุตตลันจติสังราชาวิรูปะขุภาษาสติ ญาคานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุทตะปิตาสะภาโวอินทนามามหาภราอิตมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกุนังโสติงวนังปุริมปุริมาทิสังทัตตาลโธทักิเีนาวิรุณหโกปัจฉิมีนาวิรูปโกกุเวโลอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทันลามนา ถังสุวันณีกับปิวัตวเทวเตสังมายาวิโนทีสาทาสาอาคูวันจนิกาสถามายาปุเตนเวเตนวิลูจะวิภูโตสหจันทโนกมาเสโถจะกินุมันุนิคันุจะปนาโทปนมันโยจะกเทวสุโตจะมาตาติมาตาลิจิตตเสโนจะคันทภูนาโคลราชาชนโนชนโนสโค อาคูปัญจสิโคเจวเจวะติมพารูสุริยวัชชาเอเตจันเย,ยจา,า,าราชโนคันทัพพาสหราชุพีโมธามนาพิกามุงพิกุนางสวัตติวนางอาทาคูนสพานนาคาเวสาลาสหัสตัจรากัรมพัสสกัมพาัตกัมพาัตัสสารา,า,าอาคูปยาคาสหายาติพิยามุนาทัตลาธาจะ อาคูนาคัยสะสัชิโนอเอราวันโนมหาราณานะมหานาคูโสภะสะมาาิติงวนั่านางเยนาคาราชานาคาราเชสหัสสาหาลันติทิพาทาธิชาปักขีวิสุทธะจักภูเวหายาสาเตวานามัจ,จปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเสตสานามังอภัยยันต์นตานิอภัยยันต ตถาคานาคา,า,า,าราชานามสยิสุปันนโตกขีมะมะกาสีพุทธพุทโธสันหะหิวจัจหิอุปะวะยันตานาคาสุปันนาสรา,ณาสราณะมันสรารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิรัตหาเทนะสมุทังอสุราสิตาภาโตภาตโลวัสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลากัญชามาอภิสมาอสุราธานีวะเวสคัสาสา เวปัจิติสุจิติเจจะปัฐาราโธณะมูจิสหัสตันจาพลิปุตตนางสเพวเวโรจะนามนากาสันนิสันนัยหิตวาพระลิงเสนนางราหงพัฒธมุปคมงสมัทโยธานิพัฒนเตพิกขุนังสมิติงวนางอาภจัตถีวะปทวีจะเตชววโยตธะคมง วรุณาวรุณาเทวาโสมาจายะสสาสหเมตตากรุณากายยาอภูเทวายะสัชโนทัสเสตเทสทากายาสเพตตะนาวนาตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัชโนโมทมานาภิกามงพิคุนังสวัติงวนังเวณทุจเทวาสหาลีจะอะสมาจาทิวเวยะมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุระกิตา สุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมากูภุริกิตานาคตานิพุลักิตากิตาวาอาคูมันทวาราหักาสวาสูนังวาสโวเสธโธสกะสักโขปาคะปุรินทัศโสทัสเสรษฐทัสทากายาสักเพนานตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามงภิกขุนางโสติวนัง อาทาคูสาภูเทวาสลามักคิลิสขาลิวาอาริทากาจะโลชาจะอุมาปุพบนิพาสิโนวาลุนาสาธรรมาจะอัจุตาจะเอเนชกาสุเรยุจิลาอาคูอาคูวาสาวนีนิสิโนท่าเซเตทัาสทากายาสเปลานันตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามนาพิกามูพิกุนาสติวานัง สมานามหาสมานามนุษสามานุษสุตตมากินทาทาปัทุสิกาอาคูอคูมโนปัทุสิกาอทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตตวศิโนปราคาปะมหาปราคาอคาูเทวา,า,า,ายะสสิโนทะ,สะเสเตทะสทากายสาสเพนานาตวาน,นิโนอิทิมันโตช,ชุดชุดีมันโตวะวันนวันโตยะสสิโนโมธมานาพิกามุคุนางสวัตติวนานัง สุกากลุมหาอนุราวาคุยฆนาสัสหาสหโอทะโอทาตักไหหาปโมคาคูเทวาวิจักกันวิจักนาสถรรมตาคาลขชามิสกายะจะยาสสสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาพิวัตสติภัสเอเตทัสธากายาสภเนานันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสสิโนโมทามานังอภิกรรมุงพิปุนางสติงวานัง เคมียาตุสิตายามากตการฉายสัชินสัมพิตากะลามะลามะเจถาโชตินามาจะารสาวานิมานลติโนอาคูอาทาคูพลานิมิตาทักษเศรเตทัสศากายาสภีนานัตะวันนินิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนุโมธมานาพิกามุงพิกุนังโสติมณังเสเทเต สัตเทตเทวะนิกายาสัพเพะนานตวัน,นิโนนามันนามันวเยนะาอาคันฉุงเยจันเยเสสัติสาสะหาะวัตุทชาติมกักขีร่างโอค้อาตินะมัสานะมะนันานาสวังท่ากิโคคา,าตลังนาคังจันเทวังอสิตตาอสิตตาติตังสุภามาประมะตัตโตจะกปุตโตอินทิมันโตสะหะ สังนะสันนางกุมาโรติโสจะโสรปาค้าสมิติวนางสาส,สพามามาโลกนังมาพัมมหาพัมมาทิพทิทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมะพิสมากายโยยัสสิโนทัสเซธะอิสลาอาคูปัจจคีวะสวัตติโนเตสัญจามัชตาอาโคหาลิโตปริวาลิโต เตจสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมาละไสหนาอภิกามีปัสสะกันหาสะมันที่ยังอัฏฐะคันหาถาพันธาถา,า,าลาเคนาพันธามาตูสมารตาปริวาเลธะมาเวมุจจมุนจิตทะโคจิตนังอิติตถะทมหาเสนโนกันหาเส,น,าาสนังอภาเสยิปปนิทนาตละมหัจจะ สรังคตวาเกเพเพละวังยะถาปวุสโคเคโรธนายันโตสวิชโกตาทาโสปัจจุทาวติส yeah, ังคุโตอาสยังวสัยตันจัสพังอภิญญายะวิวากิตวานะจักขุมาตะตอมันตยีสัตตาเทวเคศาสนาเตมาลัสเสนาอภิกันตาเตวิชานะถาภิคาวูเตจะอปปะปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนา วิตาลาเคหิปกกมุมเนสังโลมมิอินชัยยงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายัสสินโนโมทันติสหาภูเติสาวกาเตชเนสุตาติ